ท่านผู้ฟังครับสวัสดีครับ พิษสงของยาเสพติดนั้นมันนับวันจะทวีความรุนแรงขึ้น ทุกขณะ มันจะครอบคลุมโลกครอบคลุมชีวิตมนุษย์แล้ว ทุกวันนี้ทำให้บางครั้งผมก็คิดถึงพันตำรวจโททักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยนะครับ ที่ท่านเคยประกาศสงครามกับยาเสพติด การประกาศสงครามครั้งนั้นเป็นผลให้ เด็กๆเยาวชนแถวๆบ้านของผมที่จังหวัดนครศรีธรรมราช มีหลายคนที่ได้รับอานิสงส์หลุดพ้นจากมหันตภัยไปเป็นจำนวนมาก ตอนนั้นพ่อแม่ของเด็กๆเนี่ย นอนไม่หลับกันแล้วเพราะว่า ยาเสพติดนี้เข้าไปขายเข้าไปจำหน่ายถึงในโรงเรียน ยังกับขายท็อฟฟี่ จากวัยรุ่นหลายคนที่ชีวิตทำท่าจะดิ่งลงเหวนรกนี่ ก็คลาดแคล้วคลาด ได้เรียนต่อ ไม่ได้ติดยา เพราะว่าถูกปราบปรามอย่างหนัก จนกระทั่งว่าหลายปีผ่านไปบัดนี้เด็กๆเหล่านั้นที่ทำท่าจะเสียผู้เสียคนเนี่ย ตอนนี้ก็ได้ทำงานดีๆทำงานบริษัทบ้างรับราชการบ้างจบปริญญากันหลายคนทีเดียว ยอมรับว่ายังระลึกถึงความดีของท่านอยู่ตราบเท่าทุกวันนี้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ ฝักใฝ่การเมืองฝ่ายใดแต่ผมจะพูดเฉพาะประเด็นที่ท่านปราบยาเสพติดนะครับเรื่องอื่นนั้นผมไม่เกี่ยว ผมได้พบข่าวจากประเทศรัสเซีย เมื่อปี 2563 คือข่าวสามสาวพี่น้อง รุมกันทำปิตุฆาต ฆ่าพ่อแท้ๆ พ่อนี่มีอายุ 57 ปี พ่อนั้นคือนายมิฮาฮิว อาชาตุเรียน ลูกสาวถูกลูกสาว3 คนสังหาร เมื่อเดือนกรกฎาคมปี 2560 เพราะว่าถูกพ่อบังเกิดเกล้าที่ติดยาเสพติดนั้น ใช้ความรุนแรงกับลูกสาว3 คน ทั้งทำร้ายร่างกายและก็ล่วงละเมิดทางเพศมานาน ซึ่งศาลรัสเซีย เริ่มทำการไต่สวนแล้วในปี 2563 นี้ สามสาวพี่น้องก็คือนางสาวมาเรียฮาซาตูเรียน อายุ 17 ปี นางสาวแองเจลีนาฮาชาตูเรียน อายุ 18 ปีและนางสาวคริสติน่าฮาชาตูเรียน อายุ 19 ปี เกิดกัน ห่างกันคนละปี 3 ปี 3 คนเลยทีเดียว ซึ่งกระแสสังคมนั้นมีความเห็นอกเห็นใจสามสาวอยู่มากทีเดียวนะครับ สำนวนการสอบสวนนั้นระบุว่าก่อน นายมิฮาฮิว จะเสียชีวิตเนี่ยเขากลับจากคลินิกจิตเวช และได้ลงโทษลูกสาวทั้ง3คน ว่า เหตุทำให้ห้องนี่รกรุงรัง ด้วยการพ่นสเปรย์พริกไทยใส่หน้าลูกสาว จนลูกสาวคนโตคือนางสาวคริสติน่าเนี่ย ซึ่งเธอเป็นโรคหอบหืดอยู่ก่อนแล้วถึงกับเป็นลมล้มฟุบ และคืนนั้นเองลูกสาวทั้งสามจึงใช้ค้อนทุบและใช้มีดแทง นายมิ ฮาฮิวนะครับพ่อของตนจนเสียชีวิต นายมิฮาฮิวถูกแทงยับเยินที่คอและที่หน้าอก หลังจากนายมิฮาฮิวตายอีก3 วันต่อมาสามสาวก็ถูกจับ และพวกเธอก็สารภาพว่า หลายปีที่ผ่านมานั้นถูกพ่อทำร้ายและก็ทารุณจิตใจ ความโหดเหี้ยมของนายมิฮาฮิวนั้นเห็นได้จากข้อความจากโทรศัพท์ ที่ส่งมาข่มขู่ลูกๆว่าจะข่มขืนพวกเธออีก เช่นข้อความในเดือนเมษายน ปี 2560 ว่า ฉันจะตีพวกแกและจะฆ่าให้หมด และหาว่าลูกๆนั้นมีความสัมพันธ์ทางเพศกับเพื่อนชายว่าพวกแกมันเป็นพวกโสเภณี จะต้องตายอย่างโสเภณี จากการสอบปากคำยังพบว่าพวกเด็กๆถูกทารุณจิตใจจากการถูกทำร้ายและถูกข่มขืนมา ไม่ต่ำกว่า 4 ปี ก่อนที่จะสังหารพ่อของตนเอง ทนายความของสามพี่น้องกล่าวว่าพวกเธอไม่มีทางเลือก พ่อทำให้ลูกๆหมดหวัง ชีวิตทั้งชีวิตต้องตกอยู่ในนรก พวกเธอมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงและมีสภาพจิตที่อ่อนแอ เกิดอาการป่วยทางจิตเพราะถูกทำร้ายร่างกายและจิตใจ ต้องเผชิญกับเหตุการณ์ที่ กระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง ครับนี่เป็นเรื่องราวในต่างประเทศ ที่เกิดจาก ผู้เป็นพ่อที่ติดยาเสพติด มันทำลายหมดทั้งครอบครัวเลยทีเดียวครับ ส่วนในบ้านเราไทยแลนด์แดนสมัยสยามเมืองยิ้มนั้น ก็มีแต่ว่ามีข่าวที่ยิ้มไม่ออก เพราะว่าสุดแสนจะรันทดใจเหลือเกิน เพราะว่าเมื่อวันที่ 18 เมษายน ปี 65 วันสองวันที่ผ่านมานี่เอง เมื่อสาววัย 24 ชาวอำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ได้เอาอีโต้เฉาะกระบาลพ่อแท้ๆตายอนาถ สาวปิตุฆาตรายนี้คือนางสาวเบญจมาศ ได้ฟันหัวนายผจญชุ่มวงหรือว่าลุงผจญ อายุ 58 ปี สาเหตุหลักก็มาจากยาเสพติดอีกตามเคยครับ นางสาวเบญจมาศนี้เป็นขี้ยามานาน แล้วก็เคยเข้าไปบำบัดมาแล้ว แล้วออกมาอยู่บ้านกับพ่อ ด้วยพิษสงที่ทำลายสมองและทำลายจิตใจ ทำให้นางสาวเบญจมาศกลายเป็นคนอารมณ์ร้อน หงุดหงิดง่ายขี้ยั่วขี้โมโห เคย ไล่ฟันหัวพ่อมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าครั้งที่ผ่านมานั้นเหตุการณ์ไม่รุนแรงนัก แต่มาครั้งนี้เล่นถึงตายเลยทีเดียว เพราะว่าเมื่อกลางคืน ก่อนตายนั้นสองพ่อลูกก็นั่งดวดเหล้าขาวด้วยกันสองคนบนบ้าน พอเมาได้ที่ก็โต้เถียงกัน เถียงกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้ นางสาวเบญจมาศยั่วจัด เลยคว้าปังตอฟันหัวพ่อซะหัวแบะ นี่ที่ลำปางนะครับส่วนอีกรายนั้นเกิดขึ้นเมื่อเดือนมิถุนายนปี 2563 ที่ทุ่งสองห้องกรุงเทพรายนี้ฆ่าพ่อโดยเอาอีโต้เฉาะหน้าปาก แถมด้วยตัดเจ้าโลก ของผู้เป็นพ่อสขาดออกมาตั้งพวงเลยเห็นแล้วสุดแสนหยัดสยงสยองสุดๆเลยครับ ผู้ก่อเหตุคือนางสาวบุญยดาจันจวง อายุตั้ง 29 ปีแล้ว ผู้ตาย ที่เป็นพ่อแท้ๆนี่ชื่อคุณลุงเกษมบุญยชนอายุ 58 ปี ตำรวจนั้นจับนางสาวบุญยดาได้แล้วขณะเดินเหม่อลอยเหมือนผีชีวะอยู่ริมถนน บริเวณซอยชินเกตทุ่งสองห้องหลักสี่กรุงเทพ ในสภาพที่เลือดเต็มเสื้อ น่าสลดใจอย่างมาก นางสาวบุญยดายังให้การวกวน ให้การไม่รู้เรื่อง พนักงานสอบสวนจึงต้องส่งตัว ไปรักษาที่สถาบันกัลยาณราชนครินทร์ เคยมีประวัติรักษาที่โรงพยาบาลศรีธัญญาอีกด้วย นางสาวบุญญดาเนี่ย แต่ประวัติทางโรงพยาบาลศรีธัญญาบอกว่า ไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตที่รุนแรง นะครับนี่เกิด จากยาเสพติด จาก สภาพจิตนะครับ ที่ถูกกดดัน คนเรานั้นมันเกิดอาการบ้าหรือว่าวิกลจริตนี่ มันมีได้จากหลายสาเหตุครับ เช่นวิกลจริตหรือว่าโรคจิตที่เป็นมาแต่กำเนิด กรณีนี้เกิดจากบุพกรรม คือกรรมในอดีตชาติ มักจะวิกลจริตจนตาย ส่วนใหญ่ก็จะอายุสั้น พอชดใช้กรรมเวรจนหมดสิ้น ก็ละจากภพชาตินี้ไป อุบัติขึ้นในชาติใหม่ แต่จะเป็นภพภูมิไหนก็ได้ทั้ง31ภพภูมิ อาจจะไปเกิดในนรกเป็นเปรตเป็นผีหรือเดรัจฉาน หรืออาจจะเกิดเป็นมนุษย์อีกหรือว่าจะเป็นเทวดาได้หมดเลยครับแล้วแต่บาปหรือบุญ แล้วแต่ว่าบุญเก่าหรือบาปเก่าแต่ชาติปางไหนจะตามมาให้ผลทันนะครับ หลักธรรมในพระพุทธศาสนานั้นบอกว่า หากชาตินี้เราเป็นคนขี้เหล้าเมายา เมื่อตายไปแล้วก็จะไปเกิดในที่ ในภพภูมิที่ต่ำ แต่หากเกิดมาเป็นมนุษย์ก็ จะเกิดมาเป็นคนบ้าใบ้หรือว่าปัญญาอ่อนปัญญาทราม ประเภทที่สองคือวิกลจริตเพราะพิษของสิ่งเสพติด อันนี้เป็นกรรมในปัจจุบันชาติ เข้าไปทำลายระบบประสาททำลายสมองเช่นไอ้พวกดมกาวดมทินเนอร์สารระเหยต่างๆเนี่ยสมองนั้นจะถูก ทำลายไป สมองนั้นเมื่อถูกทำลายไปแล้วนี่จะฟื้นฟูไม่ได้อีกแล้วครับคือบ้าแล้วบ้าเลย บ้าเลยทั้งชาติ ผมเคยพบนะครับคนที่ติดเหล้าเนี่ยเป็นบ้าเที่ยวเดินพูดอยู่คนเดียวข้างถนนก็มีนะครับ ประเภทต่อไปคือวิกลจริตเพราะประสบกับปัญหาร้ายแรง หรือพบกับ ความกดดันในชีวิต ที่เกิดขึ้นในชาติปัจจุบัน หรืออย่างร้ายแรงเฉียบพลัน เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอย่างร้ายแรงเฉียบพลันเช่นกรณีของนางปตาจาราในสมัยพุทธกาลที่ สูญเสียลูกสองคน จมน้ำตายคนหนึ่ง เหยี่ยวเฉียวไป กินอีกคนหนึ่ง สามีถูกงูกัดตาย พี่ชายและพ่อแม่ก็ ถูกพายุพัดบ้านพังลงมาทับตาย ในคราวเดียวกันนะครับ จนตอนหลังนี่ก็ได้ เป็นบ้าแก้ผ้าแก้ผ่อนเดินกระเซาะกระเซิงไปจนเจอกับพระพุทธองค์ ซึ่งกำลังแสดงพระธรรมเทศนาอยู่พอดี พระพุทธองค์ ทรง เล็งเห็นในพระญาณว่าเธอนั้นยังมีบุญอยู่บ้าง ก็เลยดลจิตดลใจให้เดินมา ทางที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ เมื่อได้ฟังธรรม เพียงไม่กี่คำเท่านั้นแหละนางก็รู้สึกตัว มีคนโยนผ้าโยนผ่อนให้ไปนุ่งห่มแล้วก็ ตอนหลังนี้พระนางปตาจารานี่ก็ได้บวชเป็นภิกษุณี องค์หนึ่งนะครับและก็ได้ปฏิบัติธรรมจน บรรลุเป็นพระอรหันต์อีกองค์หนึ่งด้วยนะครับ หรืออาจจะเกิดจากเหตุการณ์ในชีวิต ในปัจจุบันนี่แหละแม้ว่าจะไม่ร้ายแรงแต่ ถ้าหากว่าได้รับผลกระทบได้รับการกระทำอยู่เป็นประจำเนี่ย จนกลายเป็นความเก็บกดทับถมทวีขึ้นเนี่ย จนถึงขีดสุดก็อาจจะเป็นบ้าได้เหมือนกัน หรือว่าอาจจะก่ออาชญากรรมร้ายแรงได้นะครับเหมือนดังสามสาวรัสเซียในข้างต้นนั่น หรือว่าเหมือนกับนางสาว บุญญดาที่ฟันหัวพ่อแล้วก็ตัดเจ้าโลกสขาดกระจุยนะครับ สิ่งที่จะเป็นโอสถป้องกันการวิกลจริตได้ก็คือธรรมะ ผู้ที่ศึกษาธรรมะ จะเป็นผู้ที่อยู่ในศีลธรรมดำรงตนอยู่ในความประพฤติที่ดีงาม แม้ จะมีเหตุการณ์ร้ายแรงเกิดขึ้นในชีวิตที่อาจจะเกิดจากกรรมแต่ปางก่อน เขาก็จะเข้าใจชีวิตเข้าใจธรรมชาติของชีวิต และวางจิตวางใจต่อสถานการณ์ต่างๆได้ นะครับ ธรรมะจึงเป็นยาวิเศษที่ เป็นคุณแก่สัตว์โลกอย่างแท้จริงทีเดียวเลยล่ะครับ